ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ระหว่างนี้นะคะเราก็จะเห็นทีมนักกีฬานะคะทั้งหมดนะคะ12 ทีมด้วยกันนะคะและที่สำคัญก็จะเป็น ผู้ปกครองนะคะชมรมบาสเกตบอลผู้ปกครองนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะก็ร่วมใน พิธีตรงนี้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบางโรงเรียนนะคะก็ ไม่ได้ส่งนักกีฬามาในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเรามีการจัดการแข่งขันกันไปต่อบ้างแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับโอกาสนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านภราดาดรเดชใจผลผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะ ทางมาถึงบริเวณประรำพิธีแล้วนะคะพร้อมทั้งท่านภราดาวิริยะทาวโรดมนะคะและที่ปรึกษาการนักกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะมาสเตอร์สุทินนะคะนิติวัฒนานนท์นะคะหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญขึ้นกล่าวรายงานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญ กับผมมาสเตอร์สุทินนิติวัฒนานนท์ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ชิงถ้วยของประธานมูลนิธินักสิ่งจำเป็นแห่งประเทศไทย ในรายการ Assumption Basketball Invitation 2013 รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ ในปีการศึกษา 2556 ทางโรงเรียนอัสสัมชัญได้มีการจัดการแข่งขันบาสเกตบอล นักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี Assumption Basketball Invitation 2013 ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจาก 1. บริษัทบัวทองธานี คุณกฤษณะวจีไกรญาติ 10,000 บาท 2. ชมรมบาสเกตบอลผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญ 15,000 บาท 3. บริษัทซันเมกจำกัด คุณชูชาติ ปรีชาติวงศ์ผู้ปกครองนักเด็กชายชวิตปรีชาติวงศ์ชั้นม.1/6 10,000 บาท 4. ศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญ 10,000 บาท 5. บริษัทเอกพัฒน์กรุ๊ปจำกัด คุณนงรักเลิศกิจรุ่งเรือง ผู้ปกครองเด็กชายณัฐพงศ์และเด็กชายณัฐพัฒน์เลิศกิจรุ่งเรือง ชั้นม.1/10 10,000 บาท 6. นมอัดเม็ด Enjoy Milk คุณมนตรี อิทวรากร ผู้ปกครองเด็กชายประพล อิทวรากรม.1/5 สนับสนุนขนมปังฟาร์มเฮาส์ ที่เข้าร่วมแข่งขัน 12 ทีม ทีมละ 30 ชิ้น และลูกบาสเกตบอล 20 ลูก 7. AIGS โดยคุณ นภดล เอกสิริดำรงกุล 10,000 บาท 8. คุณเกียรติวัฒน์ศรีจันทร์วันเพ็ญผู้ปกครองเด็กชายวรินทร์ศรีจันทร์วันเพ็ญชั้นม.1/4 5,000 บาท 9. โรงพยาบาลบางประกอบ 9 สนับสนุนรถพยาบาลเคลื่อนที่ 10. บริษัทอีโก้สปอร์ตสนับสนุนชุดบาสเกตบอลในการแข่งขัน 11. บริษัทวินิตี้อัพเพเรลจำกัด คุณบุญสุข สุริยานนท์นรินทร์และคุณ วิลาวันลอวินิตนันท์ สนับสนุนเสื้อท็อปสกอร์ 12. บริษัทเรลฟาสแตนดาร์ดอินดัสทรีจำกัด คุณอธิภพ พึ่งชาญชัยกุลสนับสนุนกระติกน้ำจำนวน 24 ใบ 13. บริษัทสปอร์ตแฟชั่นอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด สนับสนุนรองเท้ากีฬาบาสเกตบอลพีคจำนวน 6 คู่ 14. ชูดิตสนับสนุนการประชาสัมพันธ์และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ 15. สยามกีฬาสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ 16. คุณสุรชัยจันทรโรจน์วานิชโครงการ The Letter Park 5,000 บาท วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันดังนี้ 1. เพื่อเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครองศิษย์เก่า 2. เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้นักเรียนได้เล่นกีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยใช้กีฬาบาสเกตบอลเป็นกลไกในการขับเคลื่อน 3. เพื่อเสริมสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างโรงเรียน และส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านกีฬาบาสเกตบอลในหมู่คณะ การดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้เชิญทีมบาสเกตบอลโรงเรียนชั้นนำจำนวน 11 สถาบันเข้าร่วมการแข่งขัน โดยจัดการแข่งขันแบบแบ่งสายการแข่งขันจำนวน 4 สาย ซึ่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วย 1. โรงเรียน Assumption ทีม A เจ้าภาพ 2. โรงเรียน Assumption ทีม B 3. โรงเรียน Assumption Thonburi 4. โรงเรียนเทพศิรินทร์ 5. โรงเรียนทิวไผ่งาม 6. โรงเรียนเซนต์ดอมินิก 7. โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย 8. โรงเรียนจารุวัฒนานุกูล 9. โรงเรียนวัดสุวรรณ 10. โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 11. โรงเรียนสารสาสน์เอกรา 12. โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน Assumption กล่าวเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ชิงถ้วยของประธานมูลนิธิคณะศิษย์นักเรียนแห่งประเทศไทย ในรายการ Assumption Basketball Invitation 2013 ขอกราบเรียนเชิญ
แต่ก่อนอื่นนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะภราดาวิริยะฉันทวโรดมนะคะท่านอธิการที่ปรึกษานะคะ ท่านอธิการและที่ปรึกษาโครงการนักกีฬาทุนของโรงเรียน Assumption นะคะขึ้นกล่าวให้โอวาทก่อนนะคะที่ท่านเป็นผู้บุกเบิกนะคะสำหรับโครงการนักกีฬาทุนขอเรียนเชิญค่ะท่าน
ครับก็ขอสวัสดี และเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็บรรดาผู้ปกครองครูบาอาจารย์ แล้วก็นักเรียนนักกีฬาจากโรงเรียนต่างๆรวมทั้งหมดนี้ถ้ารวมของ Assumption 2ทีมก็เป็น12ทีมด้วยกัน นะรู้สึกดีใจ นะที่กิจการ บาสเกตบอลของโรงเรียน ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วกำลังเจริญก้าวหน้าและจำนวนทีมที่จะเข้ามานี้ก็มากขึ้นมากขึ้น และที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเห็นว่าการจัดการแข่งขันของเรานั้นเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา และเรา เชิญกรรมการจากสมาคมบาสเกตบอลมาเป็น ผู้ตัดสิน และเพราะฉะนั้นในเรื่องตุกติกอะไรต่างๆนี่คงจะไม่มี และฉะนั้นเรื่องตุกติกอะไรต่างๆนี่มันขึ้นอยู่กับพวกเรานะซึ่งเป็นนักกีฬา และเราถ้าเล่นตั้งอกตั้งใจ มีน้ำใจนักกีฬา เราก็สามารถที่จะทำให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนี้ประสบความสำเร็จ นั้นเชื่อแน่ว่าทั้งหมดที่มาในวันนี้ แล้วก็คงจะมีการจัดต่อไปในคราวหน้า ก็เชื่อแน่ว่า จะ ได้เห็นหน้าตาพวกเรา นะอาจจะมีการเปลี่ยนบ้าง นะมาร่วมการแข่งขัน นะเพื่อที่จะ สร้างความสามัคคีระหว่างโรงเรียนด้วยกัน และเราก็ทราบอยู่แล้วว่า กีฬานั้นสร้างคน เพราะฉะนั้นคนก็จะสร้างชาติของเราเอง และฉะนั้นถ้าเราช่วยกันเชื่อแน่ว่ากิจการที่ทางโรงเรียนอัสสัมชัญซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นก็จะคงจะมีต่อไป และต่อไปในภายหน้า ถ้าหากว่าการแข่งขันนี้เจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ ก็น่าที่จะไปโรงเรียนอื่นขอให้โรงเรียนอื่นเป็นเจ้าภาพบ้างก็คงจะดี และจะได้ทำให้เรามีความ สัมพันธ์เป็นแบบเหย้ากับเรือน และทำให้กิจการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง และแต่ละโรงเรียนนั้นมีความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะว่าการแข่งขันนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ด้านกีฬาอย่างเดียว นั้นด้านอื่นนี้เราก็น่าจะสนใจด้วยนั่นก็คือด้านวิชาการ แล้วก็การแบ่งปัน และความรู้ซึ่งกันและกันก็อาจจะทำให้กิจการของโรงเรียนต่างๆของเราเนี่ยได้เจริญก้าวหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณและคณะกรรมการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุน และก็บรรดาผู้ปกครองทั้งหลายที่ให้การกำลังใจ และขอให้กิจการนี้ดำเนินต่อไป และเชื่อแน่ว่าด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะจากสื่อสัมพันธ์ นะสื่อสารมวลชนที่จะเผยแพร่ออกไปให้กับที่บรรดา คนทั่วไปได้ทราบนะก็คงจะทำให้การแข่งขันของเรานั้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับว่าสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและขอพระเป็นเจ้าได้โปรดอวยพระพรนะครับให้พวกเราทุกคนนะประสบความสำเร็จ เล่นกันอย่างมิตรภาพ นะอย่าเล่นกันแบบที่ว่ามีอะไรตุกติกซึ่งมันไม่น่าดูนะเราจะต้องเป็นนักกีฬาตัวอย่าง นะเพื่อกิจการของ การแข่งขันบาสเกตบอลของเรานั้นจะดำเนินต่อไปด้วยดีตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะภราดา วิริยะสุนทรวโรดมนะคะท่านอธิการที่ปรึกษาโครงการนักกีฬาทุนของโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านภราดาดรเดชาชัยศรีพิจารณ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญขึ้นกล่าวเปิดงานและตีฆ้องในการเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดี ท่านผู้ปกครอง คณะนักกีฬา คณะสื่อสารมวลชนตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้รู้สึก เป็นเกียรติและดีใจ ที่เห็นพวกเรา ได้ส่ง นักกีฬาจากโรงเรียนต่างๆมาร่วมการแข่งขัน Assumption Basketball Invitation 2013 การแข่งขัน ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 5 ย่อมแสดงให้เห็น ถึงศักยภาพ ความสามารถ การฝึกฝนของนักกีฬาแต่ละโรงเรียน ที่ได้ให้ความสนใจ ในการกีฬา เป็น ที่ทราบกันดีว่าการที่บุคคลจะเจริญเติบโตได้ จะต้องมีพัฒนาการ ของมันสมอง ทั้งสองด้าน เราทราบกันดีว่าสมองของเรา ภายใต้ศีรษะของพวกเรา ข้างใน จะมีสมองซีกซ้าย และสมองซีกขวา สมองซีกซ้ายเป็นสมองที่สั่งการให้เรามีความจดจำให้เรามีความรู้ เชิงวิชาการ ส่วนสมองซีกขวา เป็นสมองที่สั่งการให้เรา มีความรักในสุนทรียภาพ ก็คือศิลปะดนตรีและกีฬา เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ จะต้องมีพัฒนาการทั้งสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา การกีฬาก็เป็นสื่อหนึ่งที่จะทำให้พวกเรา ถึงแม้ว่า จะมาในนามของโรงเรียน แต่เมื่อเรากลับไปโรงเรียนของเราแล้วเราสามารถนำการกีฬานี้ไปเผยแพร่ได้ โดยชักชวนพวกเพื่อนๆของเราให้ออกกำลังกาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่ เรา จะรู้จัก คำว่าแพ้ คำว่าชนะคำว่าให้อภัย สิ่งเหล่านี้จะเป็น ต้นทุนของชีวิตของพวกเราทุกๆคน ถ้าเราไม่มีน้ำใจนักกีฬา เราจะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ อย่างไม่มีความสุข ก็ได้เชื่อแน่ว่าทุกๆคนที่มาอยู่ร่วมกันณที่นี้ มีจิตใจอันแน่วแน่ และปรารถนาที่จะ สร้างน้ำใจนักกีฬา ก็ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ กันทุกๆคน ทุกคนอาจจะไม่ใช่เป็นผู้ชนะทุกคนอาจจะไม่ใช่เป็นผู้แพ้ เพราะฉะนั้น ทุกคนจะต้องเป็นผู้ชนะตนเองชนะใจตนเอง ชนะด้วยความมีน้ำใจนักกีฬา ก็ในนามของโรงเรียน Assumption พระเดชก็ขอต้อนรับ นักกีฬาทุกๆคน ผู้ฝึกสอน ท่านผู้ปกครองคณะครู แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมการ แข่งขันเปิดกิจกรรมในวันนี้ ขอพรแห่งแม่พระ Assumption อันเป็น ที่รักของพวกเรา องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนของเรา ได้โปรดประทานพร ให้การแข่งขัน ในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของผู้จัดทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้ว พระเดชขอเปิดการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียน รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี ในรายการ Assumption Basketball Invitation 2013 ชิงถ้วย ประธานมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยณบัดนี้ครับ
ค่ะขอกราบขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน Assumption นะคะขอเชิญท่านที่บริเวณพร้อมพิธีนะคะ ค่ะก็พร้อมจากนี้นะคะจะขอให้ ทุกท่านร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญบริเวณตรงนี้นะคะ ค่ะขอเชิญตัวแทนของนักกีฬา ตัวแทนของนักกีฬานะคะ ตัวแทนละกี่คนคะ ตัวแทนละหนึ่งคนนะคะมาร่วมถ่ายภาพบริเวณด้านหน้านะคะตรงนี้เชิญเลยค่ะ มาเลยลูก ด้านหน้าเลยค่ะลูก ครูคะเรียนเชิญด้านหลังด้วยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ นั่งทับโซนกันอยู่ใช่ไหมคะโอเค ข้างหลังยืนไหมคะ ต้องการคนอีกไหมคะ ตรงไหมคะ ค่ะก็ต้องกราบขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะท่านประธานดร.เดชาจันทร์ศรีพิจารนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ Assumption Basketball Invitation 2013 รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีนะคะซึ่งปีนี้เราก็จัดรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะแต่ว่าการแข่งขันของ Invitation เราจัดมาแล้วนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานวิริยะฉันทวโรดมนะคะท่านอธิการนะคะและที่ปรึกษาโครงการนักกีฬาทุนของโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะที่ให้เกียรติมาใน พิธีเปิดในการแข่งขันในวันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารของโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะแล้วก็โค้ชของแต่ละโรงเรียนนะคะแล้วก็ ชมรมบาสเกตบอลผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะทางชมรมนะคะแล้วก็ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรงพยาบาลบางบ่อหญ้าที่ให้เกียรติมานำรถ พยาบาลเคลื่อนที่นะคะมาร่วมสนับสนุนตรงนี้นะคะ ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการแข่งขันคู่พิธีเปิดนะคะก็คือ โรงเรียน Assumption ทีม A นะคะจะพบกับโรงเรียนเซนต์โดมินิกค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมที่คู่แข่งขันพิธีเปิดกันนะคะ และอย่าลืมนะคะหลังจากคู่พิธีเปิดนะคะแข่งไปแล้ว2 quarter นะคะเราจะมีการเล่นเกมกันนะคะ ชู้ตลูกโทษนะคะไม่ทราบใครอยากเล่นบ้างก็เก็บแรงกันไว้นะคะ รางวัลปีนี้น่าสนใจนอกจากลูกบาสแล้วยังมี